ผมก็เดินตรงดิ่งมาเลยครับ ครับผมสวัสดีครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานครับ พอดีติดงาน ไป1 เดือนครับ เพิ่งจะว่าง ก็พอดี เปิดมาคลิปนี้ก็เข้าสู่ฤดูกาลต่อนกตูมครับ ก็พา ทุกคนมานั่งซุ่มหมายเดิมครับ เมื่อปีที่แล้ว หมายเก่าหมายหมานครับ วันนี้มา โดยลูก R.I.P ครับผม น้ำหนัก 30 เกรนครับ นี่ครับลูกสวยมากครับ แต่ลูกตัวนี้นะครับ ผมแนะนำสำหรับอุปกรณ์ใครที่ ทำความเร็วได้1,000 บวกครับ ถึงจะเหมาะ ของผมความเร็วอยู่ที่900หน่อยๆ กลุ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ระยะ 30 เมตรนี่กลุ่มจะอยู่ประมาณ110,000ครับ ก็เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันครับ ว่าวันนี้ เปิดฤดูกาล วันแรก จะหมานไหมครับ ก็ไปเปิดลำโพงไว้เรียบร้อยครับ นะครับ ระยะวางหุ่นอยู่ที่ 25 เมตรครับ เดี๋ยว นั่งซุ่มกันเลยครับ เข้ามาแล้วครับ ผมก็เดินตรงดิ่งมาเลยครับ ตัวแรกของปีครับ โดนครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเก็บครับ ครับ นั่งลุ้นกันต่อครับ ตัวเมื่อกี้นี้เปิดลำโพง ไม่ถึง5 นาทีครับ เดินตรงดิ่งมาเลยครับ ครับผม คงต้องกลับแล้วครับ นั่งอยู่เกือบเกือบชั่วโมงครับ เข้ามาแค่ตัวเดียว นี่ครับผลงานครับ นกยังมาไม่ค่อยเยอะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าคงจะหมานกว่านี้อยู่ครับ สวัสดีครับ